สวัสดีครับอาจารย์พี่น้อง เอฟ ซี อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยสุคนเด้อ เมื่อนี้เดินทางครับคือยัง อ่า บอกไว้ในคลิปของท่านร่องแล้วโอ้แลนหันหน้าใส่ตะเวนพี่น้องย้อนแสงเต็มเต็มเลย อ่าไปสว่างครับเมื่อนี้สกลนครพร้อมทีมงานครับ อืม ไปหาพ่อแอ้ไปหาอาจารย์นัดสายล่า พ่อน้องกับจากอำเภอเพ็ญครับนัดหมายกันพุ่น เอานี่ครับสารถีครับอย่าว่างพวงมาไล่เด้อ
โอ้ย
ท่านรองเออโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยว่าจันอันนี้ รายงานเราเอง
ไอ้เหี้ยครับผม
ครับ
โอ้ยแห้งเลยหมาน
เอาสองหนุ่มครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มแอปกับหนุ่มล่องล่องก็ได้หมวกงามว่าที่ช่วงทั้งหมดก้อนนี่หนีบหู
บอกมันบอกมัน
หมวกมาเนาะนี่ผู้ใดเอาให้ บ่วานผู้สาวให้เอ้ยเอา
สิหมานหัวผู้สาว
ลูกน้องก็อยู่ทางหลังคือเก่าครับอุปกรณ์ครบ อ่ามื้อนี้หาคน ไปน้ำกัน หาต่อ เอาจังได้ตัดภาพไปฮอดพุ่นละครับอำเภอสว่างพุ่นละทีมงานทั้งพุ่นละครับ จังว่ากันไหมครับ เอ้ยหนาวหนาวหนาวครับหมอกวัวสัวครับอาจารย์พุ่น แนวมักแนวมักอย่าว่ากันเด้อครับ ครับอาจารย์บ้านนี่ฮอดพ่อแอ้บ้านนี่ฮอดนี่อยู่ครับต่ออยู่แถวบ้านบึงโน่นอกบึงโน่ในครับ อำเภอสว่าง มาฮอดพากันล่องมึงจักใหม่ก่อนครับ ก่อนที่ไปหาพ่อแอ้ครับอาจารย์นัด ล่องมึงก่อนแถวแถวนี้แหละครับอาจารย์ เอา ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปหา ใส่บ้านนี่ พุ่นสายแหวก็ง่วงง่วงอยู่พุ่นเอาจังว่ากันครับอาจารย์ ไม้นี่ที่มีนกบ่ ติดทางดำนี่แหละครับ อาจารย์ผมบอกเจ้ารีเทิร์นไปใส่ไว้พุ่นครับพุ่น นกหลายหลายครับไปใส่ไปในป่าพุ่นบ่บ่นกป่าบ่สู่ครับ เป็นนกจับกลุ่มครับลูกนก โตที่สู่บ่มีครับถ้าล่องใส่ทางพี่เสียงคู่จนจนละ เอา ส่วนจักยายกันอยู่ไสแน่ครับเดี๋ยวขึ้นไปหารถครับ ไปปั้นกินเขาก่อนครับอาจารย์ว่ามีผู้หมานบ่หมานครับ เอาครับมาหอดมูแล้วจะเป็นยังไงถามข่าวถามข้าวกันครับเป็นยังไงลูกพี่
ไอ้เจ้าขนเนี่ยขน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 
ฮะ
ขนสามเซน ขนแตกโพอ้อว่าซั่น
เออ
ไว้จัดก้อนโมฟาดก้อนโมอยู่ห่างบ่ได้แต้ม
แห้ว
แห้ว ปันน้องไส้ได้ได้
โอ้ยได้จะขน
ได้ได้
เอามุมมุมแดงเป็นไงท่านรอง
จัดเด็กทบเด็ก
ทบเด็กโอ้เด็กหลาย โอ้ เอาแต้มแรกแต้มแรกมาแล้วครับ
มันครับมันมัน
ท่านรองนายกนกหมานจัดก่อนมูเลยครับ
นกเด็กนกเด็ก
เออเด็กบ่เด็กกะยาเสียแหนบเป็นไง
โอ้ยมันกระโดดใส่
มีรุ่น
ห่วย
พะเนียดครับ
คือมีแต่อ้อยเดี๋ยวว่า เอา รอเสียนรองครับ
กระโดดใส่พะเนียด
เดี๋ยวปั้นกินเขาก่อนพี่น้อง ส่วนของผมนี่จักอีเป็นไดแต่ว่านกนี่หลายคักเลยล่ะ
ครับนกหลายครับ
เออแต่มันเป็นลูกนกครับเอาค่อยว่ากันเนาะ
นกปลาเนี่ย
เออเอาทหารไปดูต่างหน้า เอา ทีมบ้านดุงยังบ่ได้ฮอดทางพ่อแออยู่ครับ ได้หนึ่งแต้มแล้ว รอเซียนล่องครับ เอาครับอาจารย์ อยู่หมายบ้านบึงโนด อำเภอสว่างแดนดินยังบ่ได้ฮอดพ่อแออยู่ครับสรุปแต้มอยู่หมู่นี้ก่อน เอายกขึ้นเซียนล่อง อันสองแต้มออกมาทางนี้สองแต้มนี่ของท่านรองเด้อครับ ท่านรองนำไปแล้วสองแต้ม อ่าอยู่ถุงนี่ของไผ่นี่
ผมครับ
ของเซียนล่องหนึ่งแต้มเป็นสาม
เชิญนะเจ้าของ
ใช่เหรอ
เอาเจ้าของเชิญนะเจ้าของนกอ่ะ
เอออันนี้ของเซียน
เอ้ยเรื่องกัน
อันนี้ของเซียนแอปครับ
เยี่ยม
หนึ่งแต้มร่วมมือเดียวนี่สี่ครับท่านร่องสองเซียนแอปหนึ่งเซียนร่องหนึ่งพญายทุ่นกับพญายน้อยนี่ยังกินแห้วอยู่ เอาสิไปหาพ่อแอครับบ้านนี้ พบพ่อกันหมายที่สองครับผม ไปครับบ้านนี้มาฮอดแล้วครับมองนัดหมายกันครับจักมุมใดเป็นมุมใดดอกพี่น้องเอ้ย จักไปจังใดไปจังไรจังใด
ไปก็ได้
เอานี่พ่อแอครับนี่
ครับสวัสดีครับ
ได้ยักตัวแล้ว
เฮ้ยยัง
เออโอ้ยนี่
สาราสมมติสมมติสาราเพิ่นนะ
เอาอันนี้นัดสายล่าครับ
สวัสดีครับ
อืม
ได้แต้มหนึ่ง
เดี๋ยวแต้มหนึงแล้ว
ครับผม
เอาพ่อกันนัดหมายแล้วครับโอ้เอา ทีมสว่างหนึ่งแต้ม ใช่แล้วพ่อน้อง
พอน้องครับวันนั้นอยู่ผลข้างใน
พ่อน้องครับพ่อหวานที่ใส่
อยู่ข้างในพอวัดตัวนึง
ตัวอ่าน
เอาเบิร์นเพิ่นมากินข้าวก่อนบ่
เอินยื่นแล้ว
เอากินข้าวกินน้ำก่อนครับ
มันบ่เย็น
พี่น้องจังว่ากันไหมกันไหมอีก เนาะ หมายที่สองครับบานนี่ ดีครับพี่น้องอาจารย์ครับเดี๋ยวนี้อยู่โคกใดผมกับบ่รู้คือกัน แต่ว่าอยู่ทางบ้านโคกบ้านบึงโน่ครับอำเภอสว่างเนาะพอวัดเนาะ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครครับสรุปแต้มสีเมื่อครับสี่โมงเสร็จเสร็จเพราะว่าอยู่ไกล เนาะเอาถามอาจารย์ใหญ่ผู้นี้ก่อนครับพ่อวาดเป็นไงครับ
สวัสดีครับ
เออ
ผมได้แต้มหนึ่งครับ
ได้แต้มหนึ่งโอ้พุ่นครับอยู่รถอยู่รถ ของพ่อวาดอยู่รถครับทีมสว่างได้หนึ่งแต้มไอ้นัดได้แต้มหนึ่งบ่เอาทีมสว่างได้สองครับ
ครับ
พ่อแอ้เป็นยังไงอาจารย์ใหญ่
บ่ได้แจ็คตัว
มือนี้อาจารย์ใหญ่กับบ่ได้คือกัน
บ่ได้เลยเว้ยดิ
เอามือหนาแก้ตัวไหมครับ
มีหอนนกเขา
มือหอนนกเขา เออเอาบ่เป็นหยัง แสดงว่าสว่างสองเนาะ เอาทีมบ้านดุงเท่าใดครับเซียนล่อง
หาครับ
ฮะ
หาครับ
บ้านดุงได้หา
ครับ
เอารายงานผู้ใดได้แน่
ผมลองได้สองครับเส้นแอปได้สองผมได้หนึ่งครับ
เออก็เลยเป็นหา
ครับ
เอาบ้านดุงนี่เอายกขึ้นกันนะ หาแต้มพ่วงอาญาครับเต็มไม้เต็มมือมือนี่ ผู้ใดแห้วแน่บ้านดุง
พยาบ้านกับ
เออ
พยทุน
นี่บ่
เงิน
หน้าคนแห้วเป็นจังซี่บ่
ครับได้ตัวเดียวนี่ละ
โอ้ย
บ่บ่มันบ่มัน
ครับพี่น้องบ้านดุงหาคนแห้วสองครับ
ได้ตัวหนึง
เออ สว่างสว่างนี่สามแห้วหนึ่ง โอ้ยเอามวนมวนครับบ่เป็นหยังครับถือว่าเกมกีฬา วันของใครวันของมันท่านรองสองเซียนแอฟสองเซียนล่องหนึ่ง พ่อใหญ่ทุ่นกับพ่อใหญ่น้อยแห้ว เออพ่อแอ้กับแห้วเออพ่อวาดหนึ่งแต้ม อาจารย์นัดสายล่าหนึ่งแต้มบ่ยอมมาเข่าค่ายน้ำมูหุ่นต่อเล่นอยู่เทิงปุ่น เอาอำลาพระอาจารย์เนาะนะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องสวัสดีครับพ่อวาดครับ
ครับโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
เออสวัสดีครับพ่อแอ้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับทีมบันดุงครับ
ครับ
ครับสายเฮาครับ
หวัดดีน้ำมูอยู่ไหวเฮาบ่ได้
เจอกันไหมเจอกันไหมใส่หน้าแก้โต
เออ มืออื่นไปไส
มืออื่นไปว่านอนบ่
เป็นบ้าที่
คำตะกร้าคำตะกร้า
คำตะกร้าคำตะกร้า
เออสกลคือเขา
ตะโกนให้เขาแก้มือครับ
เออเอามือที่ไปทางคำตะกร้าครับรถทันร่องคือเก่านี่แหละ
บ่ได้มือนึงมือตัวใดมือนึงละมา
เออ
คำตะกร้าไปใส่บน
อะไร
เอาครับพอหวาดไปแล้วครับ เอาพ่อแย่ก็ไปแล้วบ้านนี้ทีมนี่ที่ขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ แม่นบ่ได้มือหน้าก็ไปไหมคือเก่าพ่อใหญ่น้อยสิเป็นสายแห้วแทนพ่อใหญ่ทุ่นแต่ว่าเราก็แห้วของผมอยู่เอาบ่มีหยังนี่หน้าคนใดครับมื้อนี้สองแต้ม นั่นผู้หนึ่งกินแตะน้ำอยู่หันละ
เยี่ยมครับ
มาทำแม่ อืม
มามา
ให้กำลังใจคนที่บ่ได้ไปละ